สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DUO CH นะครับผมและวันนี้อยู่กันในรายการสารานุกรมคนชอบหนังนะครับผมก็คลิปนี้ฮะฟังอย่างเดียวก็ได้ครับไม่มีรูปภาพประกอบนะฮะก็จริงๆก็มีรูปภาพประกอบไปแหละแต่จริงๆแล้วรายการนี้ทำออกมาให้ทุกคนเน้นฟังมากกว่าเน้นดูนะครับเพราะงั้น ฟังเฉยๆก็พอครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในช่วงรีวิวนะครับอนิเมะ เรื่อง Horimiya นะครับสาวมั่นกับนายมืดมนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะชื่อเรื่องนะครับมังงะด้วยรีวิวด้วยนะฮะก็ไม่เชิงรีวิวเขาเรียกว่าความรู้สึกหลังดูมันก็รีวิวนี่หว่า นะฮะก็อ่ะความรู้สึกหลังดูแล้วกันนะครับ ก็ Horimiya เนี่ย ผม มันออกมาปีนี้ใช่ไหมปี 2021 หรือปี 2020 ไม่รู้นะฮะจำไม่ได้ครับ Horimiya เนี่ยฮะเป็นอนิเมะล่าสุดและมังงะล่าสุด นะครับที่รีเมคมาจากโฮริซัง โตะนะฮะไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่าโฮริซังโตะ มิยามูระคุงนะครับที่มี10เล่มจบนะฮะมันรีเมคมาจาก light novel หรือนิยายจำไม่ได้ผมไม่ได้อ่านอันนั้นนะผมอ่านอันที่มันเป็น Horimiya นะฮะ และผมพูดเลยนะครับว่า ผมโคตรชอบเรื่องนี้เลย Move on ไม่ได้ผมเพิ่งดูอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยจบเมื่อตอนต้นเดือนเมษายนนะฮะ ทั้ง OVA และเนื้อหาที่เป็นอนิเมะที่ทำใหม่นะครับ ที่ชื่อ Horimiya นะฮะ OVA ชื่อโฮริซังทูหรือโตะนะฮะไม่รู้แหละทูหรือโตะนะฮะ มิยามุระคุงนะครับ ก็บอกได้เลยนะ ว่าเรื่องนี้ผม move on ไม่ได้จริงๆไม่ได้เลยสักนิดนะฮะ เพราะว่า หลังจากที่ผมดูจบเนี่ย 4-5 วันครับผมกลับมาดูซ้ำฮะคือไม่เบื่อเลยครับกลับมาดูตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนจบใหม่อีกรอบอ่ะคิดดู คือแค่ผ่านไปแค่5วันเองฮะกลับมาดูใหม่อีกแล้วอ่ะ คือมัน move on ไม่ได้เข้าใจไหมมัน move on ไม่ได้เว้ยผมชอบ นะครับเอาตรงๆนะ ผมชอบมากๆเอาง่ายๆคือชอบโคตรๆนะครับ เรื่องนี้เนี่ยยิ่งดังพอตัวด้วยนะแม่ยกก็เยอะเอาเรื่องเลย แถมได้ คอสนะครับกับคิมิโตะ โบคุนะครับเพื่อนกัน1สัปดาห์นะถ้าใครเคยดูหรือเคยอ่านนะครับ ก็ถึงจะเป็นแค่ Easter egg นะ ในที่มันโผล่มาในคิมิโตะโบคุเนี่ยถึงมันจะเป็นแค่ Easter egg ฮะก็ถือว่าเป็นการ crossover กันแล้วนะฮะ แต่แค่นี้ก็รู้แล้วครับว่ามันดังพอสมควรนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผู้หญิงชอบกันเยอะมากนะฮะผู้ชายเห็นน้อยนะที่ชอบเรื่องนี้แต่ในฐานะผู้ชายคนหนึ่งดูเถอะ ถึงเรื่อง มันจะน่าเบื่อสำหรับบางคนนะฮะแต่มันไม่ได้ปวดตับมากใครที่คิดว่าปวดตับไม่เลยฮะไม่ปวดตับอย่างที่คุณคิดนะครับออกทางแนวใสๆและเติบโตไปกับตัวละครและได้เห็นมุมมองแง่มุมของตัวละครมากกว่า นะครับรวมถึงพัฒนาการนิสัยของพระเอกของเรานะฮะ แล้วก็นางเอกด้วยนะครับแล้วแนวเลิฟคอมเมดี้ดราม่าหน่อยๆในรั้วโรงเรียนเนี่ยคือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งอนิเมะและมังงะนะครับ ซึ่งมันมังงะเนี่ยมันดึงอารมณ์อนิเมะมันดึงความสนุกของมังงะออกมาอีกทีคือลงตัวและกลมกล่อมนะครับ มากๆลายเส้นใช้ได้ไม่แย่โอเคเลยฮะมุกและความฮาของตัวละครคือเยี่ยมดีมากๆแต่อนิเมะมีข้อเสียบางประการคือ การตัดฉากอาจทำให้ คนที่มี ว่าไงดีคนที่ไม่ค่อยชอบ สายแนวนี้ดีกว่า นะครับอาจจะงงอยู่หน่อยๆนะแต่ใครสายเสพแนวนี้ครับหรือปิดใจเรื่องนี้อยู่เนี่ยก็ ผมคิดว่าเรื่องนี้เหมาะ ที่จะเรียกว่าฮิวตับพอดูอยู่ นะพอที่จะฮิวตับได้นิดๆหน่อยๆนะครับ พอที่จะบำรุงเราได้ค่อนข้างพอสมควร ถ้าดูสัก 2-3 ตอนรับรองติดครับติดแบบออกไม่ได้เลยฮะ สำหรับคนที่ไม่ชอบก็ อาจจะออกง่าย นิดนึงนะครับ ปวดตับไหมไม่ปวด สำหรับผมถือว่าเฉยเฉย เฉยๆครับไม่มีความปวดตับเลย คุณโคตรคิดผิดนะครับโคตรพลาดเลยครับใครที่ คิดว่าเรื่องนี้ปวดตับหรือไม่ชอบเรื่องนี้หรือปิดกั้นเรื่องนี้เนี่ย คุณพลาดว่ะผมว่าพลาดมากๆฮะใครไม่ใช่สายแนวนี้เนี่ยก็เปิดใจดูเหอะเชื่อผม นะคุณต้องหลงรักเรื่องนี้และความเท่แบบเออของพระเอกและนางเอกแน่นอนครับ ที่สำคัญคือไม่มีให้อวยนะเพราะเรื่องนี้มันกำหนดคู่ชัดเจนอยู่แล้วนะไม่มีให้อวยไม่มีหัวฟ้าไม่มีหัวเหลืองไม่มีแน่นอนฮะ แถมไม่มีอุปสรรคขัดขวางความรักของพระนางฮะถึงจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆตอนแรกช่วงแรกๆแต่ นะครับ แต่มันจะสนุกช่วงหลังๆคือเราได้ รู้ถึง พัฒนาการของ ความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับ แล้วก็ มีแต่จะฉายความเป็นอยู่และความรู้สึกของแต่ละตัวละคร ให้มากขึ้นด้วยนะฮะ เพราะงั้นผมแนะนำเรื่องนี้จริงๆสำหรับคนที่ไม่เปิดใจนะ ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยคือบางคนเนี่ยคือไม่เปิดใจให้เรื่องนี้สักเท่าไหร่แต่เชื่อเถอะดูไปสักพักจะติดลมนะฮะลิขสิทธิ์มีให้ดูด้วยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็นะ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญลืมบอกไปไอ้ลิขสิทธิ์เนี่ยไอ้ที่มัน Horimiya เนี่ยคือช่วงนี้โผล่มาใน YouTube บ่อยมากก็คือเป็น เขาเรียกว่าโฆษณานะครับนะ โฆษณาเรื่อง Horimiya ผมเห็นบ่อยจนแบบ ทำเถอะผมว่ายังไม่มีใคร เปิดใจดูเรื่องนี้สักเท่าไหร่ นะครับมีอะไรแนะนำหรือติชมหรืออยากจะพูดคุยคอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วก็ขออภัยในเสียงรบกวนทุกประการนะฮะ ขออภัยจริงๆครับแล้วก็ขออภัยในการที่ผมพูดตะกุกตะกักเนื่องจากว่าตอนนี้ผม เป็นร้อนใน นะครับเป็นทั้งตรงลิ้นแล้วก็เพดานปากเลยรวมถึง เจ็บคอด้วยก็ขออนุญาตที่ผมพูดตะกุกตะกักก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมบอกได้เลยว่าผมออกมาพูดเนี่ยคือแทบไม่มีสคริปต์เลยเรียกได้ว่ามีสคริปต์แค่ตรงชื่ออนิเมะนะฮะเพราะว่าผมอ่านไม่ออกครับ สคริปต์มีแค่สคริปต์ตรงชื่อของโฮริซังทูหรือโตอะไรสักอย่างนั่นแหละมิยามุระคุงแค่นั้นฮะที่เหลือไม่มีสคริปต์ฮะ เกริ่นมาแบบจากสมองเลย นะพูดตะกุกตะกักด้วยเพราะว่าร้อนในนะครับก็บอกไปแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ see you again นะครับบายฮะ
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて感触的な絵になったのです。銀河を旅する星の子らはインソムニアの影みたい、抱えきれないくらいの歴史に浮かんでる。